สตาร์เกมพรีเซนต์ สตาร์เดออ่านไม่ออก คำคำคำ สวัสดีทุกท่าน ก็อยู่กับเกม BULLY นั่นเอง ก็ไม่อยากจะเล่นหรอก เพื่อนไม่ให้เล่นนะ ทำตามความฝันของคุณเวฟ จัดไป part เดียวพอแล้ว แต่กล้องไม่อยู่เมื่อย โอ้ อีกมืออีกมือหนึ่งเอาไปถ่ายอีกมือหนึ่งเล่น เร็วๆดิวะ แกแกเรียกกระซิบบอกจิมมี่มีถั่วไหม ดูหน้าด้วย ช้าไปไหนวะ เกมนี้นี่ไม่ได้เล่นมา ปีหนึ่งละ ขี้เกียจเล่น โอ้ ยังมาที โอ้ยังมีโลต่อ ไอหัวกล้วย โอเค Welcome to บูบูเวิร์ดใช่ป่าวะ ช่าง ตะกล้องไปไหน หาอะไรมาช่วยก่อน โอ้ เกมมา ช่างมัน เล่นมือเดียวได้เทพเว้ย เล่นไงวะ จำไม่ได้แล้วเรา กี่นาทีดี ตอนแค่นี้พอแล้วเนาะ เวฟน่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วได้ดู โอเค สวัสดีครับก็อยู่กับผมจิมมี่วันนี้ผมจะมาเกนไอ้สามตัวนั้นเนี่ย สามหรือสี่ก็ไม่รู้ผมวิ่งไปแล้ว มีถั่วไหม มีถั่วไหม ไม่ตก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  โอ้ยอาจารย์ยา สามสามเหลี่ยมโอ้เยี่ยม ไปไป แล้วพ่อต้องแล้วพ่อไตรวิ่งนะครับไปอ้า อาจวยโอคานเอ้ย ไปแค่นี้ไม่ทำ mission แล้ว บาย